นี้ได้ให้ความร่วมมือกับกาชาดของเรานะคะ ในชุดของคุณเบญจวรรณสุรินตะนะคะ มาด้วยชุดผ้าไหมนะคะ จากจังหวัดชัยภูมินะคะ ท่านบอกว่าเป็นผ้าไหมที่ประกวดนะคะ มาโดดเด่นมากเลยนะคะ เป็นผ้าไหมลายพื้นเล็ก ๆ เป็นต้นสนเล็กนะคะ
อย่าลืมนะครับดอกไม้นะครับริบบิ้นมาลัยครับ20 บาทท่านยังซื้อหาได้นะครับตอนนี้ แต่ว่าอย่าช้านะครับเผลอแป๊บเดียวหมด
ค่ะ หมดเลยนะคะ
เผลอแป๊บเดียวหมดครับ
ใช่ค่ะ ส่วนผ้าไหมของคุณรัชนีภักดีสถิตธรรมนะคะ ใช้ผ้าไหมเป็นลายดอกนะคะ แต่เป็นดอกเล็กนะคะ แล้วเป็นผ้าไหมที่สอดด้วยดิ้นเงินนะคะ ก็จะทำให้เกิดความสว่างแล้วก็สวยงาม ถึงแม้ว่าท่านเป็นวัยรุ่น
ใช่
ท่านจะนิยมสีออก earth earth หน่อยนึงแต่ก็สวยงามเห็นไหมคะ โดดเด่นมาก
สีนี้คือขับผิวให้โดดเด่นขึ้นมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ สวยงามทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ
ครับ
สุดยอด
นี่ท่านเดินทางมาจากบัวใหญ่เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะท่าน
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่าง